สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frangkey ครับวันนี้เราก็จะมา โชว์ความ อยากประทะ ขอแบบเดือดๆนะครับผมเมืองไหนเดือดดี วัดสายลุง หรือว่าเมืองสาลาย เมืองนี้แหละน่าจะเดือด จิตพี่มันสั่ง ว่าถ้าเกิดว่าอยากปะทะเนี่ยเมืองนี้แน่นอน 1,000,000%ไหนดูสิจ้ามีใครลงกับพี่บ้างไหม ไม่มีอ่ะ เฮ้ยอ้าวทุกคนครับผม ทุกคนเห็นศพรายแรกของแมปนี้หรือยัง ไม่เอาโอ้โหมันลงตรงนี้เรียบร้อยโอ้โห ไปไหนจ้าจ่าวิ่งไปไหนเอ้าเลนลินเลนลิน ไม่รอดหรอกไม่รอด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  ยังไงก็ไม่รอด พี่หมายหัวไว้แล้วน้องจะหนีไปไหน อยู่ไหนเอามา เจ้ามาลงแบบนี้อ่ะเจ้าท้าทายอำนาจมืดแล้วดูอ่ะแต่กลางอากาศไปโบ๊ะเรียบร้อย <laughs> ก็มาดิครับนอนนอน เล่นปืนอะไรดีเนาะ อ่ะปืนนี้แหละมาพร้อมลุย ทุกคนครับเวลาแบบว่า พี่ทำคลิปแบบ full game อย่างเงี้ย ทุกคนคิดว่าพี่ควรจะ ตัดเป็นคลิปสั้นๆหรือว่าแบบ full จริงๆเลย คือตัดเป็นคลิปสั้นๆหมายถึงว่าอาจจะแบบว่าตัดเฉพาะแบบให้อยู่ใน10นาที แต่จริงๆอ่ะที่อยากให้ดู full game เพราะว่าจะได้ดูแบบเอ้ยเวลาแบบเดินเกมเวลาเทคนิคอะไรด้วยไงก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะตัดเท่าไหร่ อยู่ไหนจ้า ออกมา ออกมา เอา เฮ้ย มันหายตัวได้ยังไงครับเนี่ย โปรบอนนี่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห เอาไม่โดนอีก เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยบอท easy kill อะ ยังไงบอกด้วยแล้วกันนะครับว่าอยากให้ดูแบบเต็มเกมเลยหรือว่าอยากจะบีบเวลาให้เหลือ10นาทีพอ จะได้แบบทำคลิปตอบโจทย์กับผู้ชมทุกเพศทุกวัย มีคนนะครับผมแฮมซ่า ได้ไปซ่าแมปหน้าแน่นอน
Nope.
เฮ้ยเหมือนเสียงคนบินว่ะ หักคอรอยิงแล้วเนี่ยเรียบร้อยแตกไป โอ้ยเมืองนี้ทำเป็นเล่นนะเดือดอยู่นะ เดือดอยู่นะครับผม ยังไม่ทันออกไปไหนเลยเนี่ย4 คิวแล้วอะ สุดในรุ่นนะครับบอกเลย เดี๋ยวเราจะมาเป็นราชาเลดดอท เอ้า กระสุนกูหายไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยว เก็บมาโอเค ไหนดูซิ มีอะไรบ้าง ไม่มีเลย ไปหาคนยิงกันดีกว่า ไหนขอสแกนกรรมหน่อย Frangkey สแกนกรรม ไม่มี เงียบกริบ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย มันจะแม่นเกินไปแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้อง โอ้โห ตอนนี้ กระสุนเสียงตอนนอนเราไม่มี อ้าว งง อะไรคือกระสุนเสียงนอนตอนนอนวะ กระสุนกลไงครับ เพิ่มเพิ่ม <laughs> อะไรวะเนี่ย กูเล่นอะไรวะเนี่ย ไป ร่างกายอยากปะทะ มีคนอีกปะ ทุกคนคิดว่ามีคนอีกปะเมืองเนี่ย ฮารือม มีไหมจ๊ะอยากได้ M4 อ่ะ M4 มันไม่ drop เหรอM4 ไม่ของแรงหรือยังไงครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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 ปืนพลุมาแล้วครับผม จุดพลุเรียกแขกหน่อย จุดพลุเรียกแขก เดี๋ยวฟาร์มเมืองนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่ามันจะเจอคนอะไปเมืองไหนมันก็เจอตรงๆเลย เดี๋ยวผมจะมาทำการทดลองดีกว่าว่าเล่นแบบไหนเจอคนบ่อยสุดดีปะ วิ่งอย่างนี้หรือว่าขับรถ แต่อันนี้เราจะวิ่งธรรมดาพอ แล้วก็ฟาร์มในเมืองนี้ มาแล้วมาแล้ว ยูนิคอร์นมาน้อย airdrop สุดน่ารัก ขอแบบปืนอะไรดีวะ อ่ะเกาะ4หมวก4ต้องมา กระเป๋า4อันเนี้ยสำคัญสุด แล้วก็ อาร์คแล้วกัน อาร์คไม่ก็กอซ่า มา โอเค โอ้โห AWM โห flare gun แม่ง drop ของอย่างโกงอ่ะทุกคน อิ่มเอมเป็นปีสวีดัสสวัสดีครับผม อย่างนี้ ของฟูรูฟิต กูของแม่งสุดในรุ่นว่ะ ถ้าตานี้แพ้ ลบเกมทิ้ง ถ้าตอนนี้แพ้ผมลบเกมทิ้งเลย จริงของขนาดนี้ยังแพ้มันต้องแบบไม่ต้องคุยกันแล้วโอ้โหดูดิ ซูมยันรูจมูกอะ่ะ คนอื่นนะครับ พี่บอกให้เวลาเขาเล็งอ่ะเขาเล็งกันที่หัว แต่นั้นมันแบบ มันเด็กน้อยไปที่เล็งหัวพี่อ่ะเล็งรูจมูก รูจมูกไส้กรอกอ่ะ เอาให้แตก เอาคนมาอีกแล้ว โอ้โหกูยิงอย่าง <laughs> กูยิงอย่างนี้ ไม่ใช่อะไรหรอกคือมันโลกด้วยมันโลกทรงบนไง คือมันได้ยินเสียงข้างบนไงก็กลัวโดน อะไรอะไรแตกไปหนู number 48นี่มึงเป็นมนุษย์ดัดแปลงจากดราก้อนบอลไหมเนี่ย ยุคนี้เราจะต้องเล่น red dot พอนะครับไม่อยากเล่นคูณ6เพราะว่าเล่น snipe ไง ถ้าเกิดเวลาผมเล่น snipe เนี่ย ผมจะเล่น red dot กับ scope ที่ไกลที่สุดใส่ snipe แต่ถ้าเกิดว่าเล่นผมเล่นกลล้วนอย่างเงี้ยผมจะเอาคูณ6ใส่กลแล้วก็เอา red dot ใส่กลสั้นคือ red dot เนี่ยมันต้องมีทุกเกมอ่ะ โคตรชอบ เพื่อนๆชอบ scope ไหนกันบ้างอะ พิมพ์เมนไว้ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดไม่มีใครเมนก็แสดงว่า คลิปนี้ไม่มีคนดู <laughs> หรือว่าดูแล้วปิดเสียงวะ เนี่ยข้างหน้ามันมีคนเนี่ย มาหักคอรอยิงครับผม ร่างกายพี่อยากประทานแล้ววะ ฮะรือมฮะรือมอยู่ไหนจาราราระเบเบรี เขย่าไข่ก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 มันบินตามเรามาปะเนี่ย มันบินตามมาเนี่ย มันบินตามมานะเนี่ย เอ้าอาจารย์บาระเฮ้ย อาจารย์บาระเฮ้ยอยู่ไหน เอ้ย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 โอ้โหจะไปมาเติมปาเกอร์แตกไป ตอนนี้คิวไป7แล้วเหลือ50คนโอ้โห ถ้าเกิดเทียบบัญญัติไตรยางเนี่ยคิว7 50คนคิว หรือที่1เนี่ยมันจะต้องคิวได้แค่14เองเหรอ เฮ้ยไม่ได้นะ เป้าหมายของเราวันนี้คือ 39.5 คิวนะครับทุกคน ถ้าไม่ได้พี่นอนไม่หลับนะเนี่ย หาคนยิงดิมีใครให้ยิงบ้าง คนไปไหนกันหมดครับคือเวลาผมเล่นอะผมชอบแบบอยู่มุมสูงๆนะรู้สึกว่ามันได้เปรียบดีอะ มันเห็นแบบทุกคนที่แบบผ่านสโคปเรา โอ้แต่นี่เพิ่งวงแรกเองนะเนี่ย
Marking target location.
อยู่ไหนจ้านายจ๋า ไม่มีคนเลยอะ หมายถึงไม่มีศัตรูเหรอเปล่าไม่มีคนดูคลิปกูเลยเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย5 บาท10 บาทก็เอา ไป ม้วนตัวโอลิมปิกเหรียญทองหญิงเดี่ยว ปัง วิ่งไปเรื่อยๆ มันต้องเจอแหละ มันจะไม่เจอคนจริงๆไม่ได้นะ แต่ช่วงนี้มันก็เป็น ฟาร์มอะนะ ต้นเกมคนเขาฟาร์มกันแต่ว่าผมก็คือแบบเราก็ไม่ได้ฟาร์มอะไรแล้วนะ คือของผมอะผมว่ามันโอเคแล้วหมวก2กอ4เนี่ยถือว่าใช้ได้ละ วิ่งไปเรื่อยๆไม่มีจุดหมายครับผม เจอคนก็ยิง เฮ้ยเมืองนี้น่าสนใจว่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ครับผมมาแล้วเสียงปืนมาหูพึ่ง หูพึ่งหัวแตกโอ้โห AWM โคตรแรง เฮ้ยอะไรมาหลอยอะไรพี่จา มันต้องมีอีกหัวแตกนะ หัวแตกโอ้โหมันโอ้โห พี่ AWM นะน้องน้องจะมาสู้อะไรพี่บ้าหรือเปล่า รู้จักเปล่า AWM ฝั่งทน10 ล้อชนก็ไม่ตาย
What?
เฮ้ย
What the fuck?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงผิดเออหัวแตกเรียบร้อยไปเอาหุ้ย10 คิวไปนิ่มๆ ทำมาเป็นโผล่แค่หัว เจอ WM ก็เรียบร้อยอ่ะลองจ้า ปืนแม่งโกงจริงอ่ะทุกคน สุดในรุ่นว่ะ อย่างชอบเลยปืนเนี่ย ถ้าเกิดว่าแบบใครเจอใน AirDrop แล้วไม่เก็บมานี่โหเสียดายอ่ะเสียดายของดีอ่ะ เป็นสไนที่แบบโคตรแรงอ่ะรู้สึกว่าหมวก3ถ้าเกิดว่ายิงเข้าหัวเม็ดเดียวก็ไปเหมือนกันอ่ะไปหวันเหมือนกันอ่ะ หมวก2นี่ไม่ต้องคุยเรียบร้อย ได้รอล็อบบี้แมปหน้าแน่นอน อันนี้แต่ว่าหมวก3นี่ผมไม่ชัวร์นะ ว่าแตกเลยหรือเปล่าเฮ้ยอ้าวเหยื่อ โอ้ยโอ้ยยิงไม่โดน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 ยิงขู่เฉยยิงขู่เฉย อันนั้นแน่เล่นลิ้นอีกแล้วอยู่ไหนวะ เฮ้ย เนี่ยน่าอยู่ต้นไม้ข้างหน้าเนี่ยแหละ ทำนี่ไงเรียบร้อยแต่ โป๊ะ คิวไป11แล้ว เป้าหมายของเรา 35.6 คิว หรือ 36.5 วะ เราช่างมัน 30 คิวพอ 30 คิวพอ เนี่ยทั้ง map เนี่ย อีก 26 คิวเราต้องเก็บให้หมดอ่ะ เพื่อที่ทุกคิวจะได้เป็นของเราแต่เพียงผู้เดียว อุ้ยบวก3เราจะแตกแล้วเหรอ จริงปะครับเนี่ย หาหมวกดีกว่า กำลังคิดอยู่ว่าจะไปฟาร์มตรงไหนดีอะ ฟาร์มกับคน น่าจะโอเคสุดแล้วปะอุ้ยแต่แบบไม่ได้อะคือพี่ยิงแม่นเกินอย่างเงี้ย สมมุติเวลาแบบพี่ปะทะกับเขาอย่างเงี้ยทุกคน คือหมวกเขาก็แตกอะเนาะ ต้องฟาร์มมาแหละ เจ็บจากคนไม่น่าได้ น่าจะหมวกแตกก่อนเพราะว่าเจอพี่ไง ยากเลย เอายังไงดีครับเนี่ย ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆเดี๋ยวเจอ airdrop ก็ไปเก็บแล้วกันนะ คนจ้าออกมาสิจ้า ลังพี่อยากปะทะออกมาไวๆ ไม่มีเลยแต่จริงๆคืออยากจะแบบหาคนแบบไกลๆอ่ะแล้วก็แบบ peek สู้อย่างเงี้ยเอา snipe สู้กันอ่ะได้เปรียบสุดละการที่เราเล่นนะบอกไว้เลยนะเราจะต้องแบบว่า เลือกระยะเล่น ให้เหมาะสมกับปืนที่เราใช้ไม่ใช่เล่น SMG โอ้โหยิง3ล้านเมตรอย่างเงี้ยไม่ได้
Okay.
SMG มันต้องประชิด อันนี้เป็นแบบเทคนิคแบบเรียบง่ายเลยนะ ต้องเลือกปืนให้เหมาะกับสไตล์การเล่นของเราอุ้ยอะไรเอ้าอะไรอ่ะหัวแตกนะอุ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เอ้าอะไรครับเนี่ย งงเลยสไนยิงไม่แตกด้วย เอาไปไม่อีกไป หาไปฆ่าครับผม มันยิงกันด้วยเอาแล้วเอาแล้วสไน อย่านิ่งนะนิ่งหัวหลุดเลยนะ ต้องเอาอ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปบนเขาแล้วก็หา high ground มา I have a high ground เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไง หัวแตกนะเรียบร้อย อ้าวมี2ตัวเหรออ้าวจ่าเนียเลยนะจ่าเนียเลยนะจ่าอ้าว อะไรขึ้นมาอีกครับเนี่ย ร่างกายพี่อยากปะทะออกมาไวๆสิจ้า ไม่มีคน แต่วงก็เริ่มบีบมาเรื่อยๆนะ เฮ้ย เฮ้ย ฟ้าเป็นรู เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดแห่งเกม โนหนึ่งใน โอ้โห Apple Store บักพื้นเป็นรูไอ้บ้าเอ้ย โอ้เกินไป เกินไป เฮ้ย หลังข้าวอ่ะเพื่อน หลังข้าว จ้าอยู่ไหนจ้า เอาโอ้โห ต่อหน้าต่อตาแตกไป อีก 13 คิวครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้เราจะได้ทั้งหมดกี่คิว
Okay.
ขอสัก โห 20 คิวก็ได้ โลภมาก เดี๋ยวลาบหาย สไนครับผม โบะโอ้โห หลบแบบดิจิตอล หัวแตกเรียบร้อย นิ่งนะ เรียบร้อย บ๊ายบาย I say goodbye อยู่ไหนกันครับเนี่ย เนี่ยมันต้องอยู่ในหลุมไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มาจากไหนอีก เรียบร้อย วิ่งอย่างนี้ วิ่งอย่างนี้ เกิดใหม่แน่นอน คือเขากะว่าจะวิ่งเข้าบ้านไง หาจุดปลอดภัย สุดท้ายเจออันตรายกว่าเดิม ขอบคุณสำหรับกดไลค์นะครับ เฮ้ย วันนี้เสียงปืนมา ร่างกายพี่อยากปะทะแล้ว Come on baby โอ้โห ระยะนี้อยู่ไกล โอเค มา เดี๋ยวพี่จะโชว์สไนให้น้องๆเห็นนะครับ เอาคาน คาน คานอะไร คานอะไร คานอะไรนะ ลุกเหรอ เรียบร้อยไป 17 คิว นี่ อันนี้มีปะ เห็นแวบๆปะ หรือว่าคิดไปเอง เฮ้ยเอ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 ้ย หัวแตกนะ เรียบร้อย ไม่โดนหัวฮะ โดนตัวก็ยังดีครับผม โอ้ย เหลือเพียง 3 ตัวเท่านั้น ถ้าพี่แพ้พี่ลบเกมเลย อ่ะพูดเลย ถ้าพี่แพ้พี่ลบเกมเลย อยู่ไหนวะ ออกมาสิจ้าเบบี นี่ขนาดเราอยู่ไฮกราวเนี่ย เสียวอะ แต่จริงๆนะ ตรงนี้เป็นจุดที่เสียวนะ เสียวหลังมากอะ ถ้าเกิดว่าเจอแบบ คนฝีมือโหดเหมือนพี่อะ เรียบร้อยแตกแน่นอนอะ มุมโล่งๆอย่างเงี้ย อือหือ ไหนหมดวะ เสียวอะ เฮ้ย มันอยู่ตรงบ้านนั้นปะ ไอ้บ้านด้านซ้ายเนี่ยไม่น่าจะมี เพราะว่ามันมีศัตรูออกมาแล้วตัวหนึ่ง ใจเย็นๆนะ ตอนนี้ต้องใจเย็นๆ คงไม่ท้ายจะรีบร้อนไม่ได้เลย เอ้ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย มาจากไหนครับเนี่ย 19 คิวแล้วครับผม จบไป 20 คิว ขำๆ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็กดซับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ